สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาโครงการทาวน์โฮมนะที่อยู่อ้างอิงกับถนนทางหลวง สามสี่ห้า นะครับในย่านปทุมธานีนนทบุรีนะครับวันนี้ครับ THINK's Update เราพามาดูโครงการของมั่นคงเคหาการนะครับเป็นโครงการทาวน์โฮม สอง ชั้นที่มีชื่อว่าชวนชื่น ทาวน์ ราชพฤกษ์ สามสี่ห้า ครับ โดยตัวโครงการนะครับเขาจะอยู่ในซอยนะที่อยู่ติดกับซอยวัดลำโพนะครับเข้ามาจากถนนทางหลวง สามสี่ห้า เนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับซึ่งถนนทางหลวง สามสี่ห้า เนี่ยนะครับเขาจะเป็นถนนที่เชื่อมโยงกับถนนหลักหลายๆเส้นเลยในย่านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นถนนกาญจนาภิเษกนะถนนราชพฤกษ์นะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะไปโซนแจ้งวัฒนะนะครับผมก็ข้ามสะพานพระรามสี่ไปทางเส้นแจ้งวัฒนะได้ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็สามารถเชื่อมโยงไปยังทางด่วนศรีรัตน์เพื่อที่จะวิ่งเข้าเมืองได้เลยนะครับ โครงการชวนชื่น ทาวน์ ราชพฤกษ์ สามสี่ห้า นะครับเป็นโครงการทาวน์โฮม สอง ชั้นนะที่อยู่บนเนื้อที่ดินประมาณ ยี่สิบเจ็ด ไร่นะครับโดยจะมียูนิตพักอาศัยทั้งหมดเนี่ยนะครับ สองร้อยแปดสิบเก้า ยูนิตนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีการขายเฟสหนึ่งไปบางส่วนแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังของผมเนี่ยก็เริ่มมีการพัฒนาเฟสสองต่อเนื่องกันไปแล้วนะครับซึ่งทั้งสองเฟสเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ๆกับพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนะคุณผู้ชมโดยพื้นที่ส่วนกลางเขาเนี่ยจะอยู่บนเนื้อที่ดินประมาณสักหนึ่งไร่กว่าๆนะครับโดยเขามีการจัดฟังก์ชันต่างๆเอาไว้หลากหลายเลยครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เริ่มต้นกันที่คลับเฮาส์ของโครงการก่อนนะครับคลับเฮาส์ของที่นี่จะเป็นอาคาร สอง ชั้นนะครับผมโดยชั้นล่างเนี่ยเขาจะมีห้องนิติบุคคลอยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีห้องน้ำแยกชายหญิงนะซึ่งข้างในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีล็อกเกอร์นะครับผมมีพื้นที่เอาไว้อาบน้ำได้ด้วยเพราะว่าจะอยู่ใกล้กับส่วนที่เป็นสระว่ายน้ำโดยสระว่ายน้ำของโครงการนี้เนี่ยนะครับจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ หก เมตรนะครับความยาวเนี่ยสิบสี่ เมตรโดยจะมีสระว่ายน้ำเด็กอยู่ด้วยนะครับโดยสระว่ายน้ำเด็กเนี่ยเขาจะอยู่พื้นที่ใต้ชายคาด้วยนะก็คือวันไหนแดดร้อนๆเนี่ยก็ยังสามารถมาเล่นสระว่ายน้ำอะไรตรงนี้กันได้นะครับซึ่งที่ชั้นสองเนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องฟิตเนสนะครับผมที่สามารถที่จะมอง take view ออกมาทางสระว่ายน้ำได้เลยครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นพื้นที่สวนแล้วก็สนามเด็กเล่นนะครับสามารถจะเดินเชื่อมโยงกันได้นะครับโดยพื้นที่สวนเนี่ยเขาจะมีการปูหญ้านะมีการทำทางเดินแล้วก็ปลูกต้นไม้เอาไว้ให้ซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้าต้นไม้เหล่านี้เขาเริ่มโตเต็มที่เนี่ยนะครับก็จะสร้างความร่มรื่นให้กับพื้นที่บริเวณนี้ได้อีกเยอะเลยนะครับโดยที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นสนามเด็กเล่นที่เขาจะออกแบบมาเนี่ยมีการวางจุดของเครื่องเล่นเอาไว้ตามจุดต่างๆมีปีนผาจำลองเล็กๆให้เด็กๆมาปีนป่ายกันได้ด้วยนะครับและบริเวณพื้นเนี่ยนะครับเขาจะใช้เป็นพื้นยางคุณผู้ชมคือถ้าเด็กๆมาวิ่งเล่นนะครับอาจจะมีการหกล้มเล็กๆน้อยๆหรือมีอุบัติเหตุเนี่ยเขาจะได้ไม่บาดเจ็บมากนะแล้วก็ตรงลวดลายที่พื้นเนี่ยเขาจะมีการวางเป็นพวกตัวอักษรภาษาอังกฤษมีตัวเลขมีลายเลขาคณิตต่างๆซึ่งนอกจากเด็กๆเนี่ยเขาจะได้ความสนุกสนานเพลิดเพลินกับบริเวณของสนามเด็กเล่นตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ให้กับเด็กๆไปอีกทางหนึ่งด้วยครับ โดยโครงการนี้นะครับจะเป็นโครงการทาวน์โฮม สอง ชั้นนะที่มีหน้ากว้างอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด เมตรครับผมโดยจะมีแบบบ้านทั้งหมด สอง แบบด้วยกันนะครับก็คือแบบ T-Smart นะครับเป็นทาวน์โฮม สอง ชั้นที่มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางเมตรนะครับบนที่ดินเริ่มต้น สิบแปด ตารางวาครับและอีกแบบหนึ่งก็คือแบบ T-Space นะครับผมจะมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรบนที่ดินเริ่มต้น ยี่สิบสี่ ตารางวาครับโดยบ้านที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับเป็นบ้านตัวอย่างที่มีชื่อว่า T-Space นะครับผมเขาจัดฟังก์ชันออกมาเป็น สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำจอดรถได้ สอง คันครับ โดยบ้านของโครงการนี้นะครับสิ่งแรกเลยที่เราจะได้เนี่ยก็คือเรื่องของ Security ครับเพราะว่าเขาจะมีการวางระบบ Magnetic Sensor หรือว่าสัญญาณการขโมยเอาไว้ให้นะครับที่ประตูด้านหน้าบ้าน หนึ่ง จุด แล้วก็ที่ประตูหลังบ้านอีก หนึ่ง จุด และนอกจากนี้นะครับก็มีการวางระบบ Motion Sensor หรือว่าตรวจจับการเคลื่อนไหวภายในบ้านอีกหนึ่งจุดที่ชั้นหนึ่งตรงมุมห้องตรงนู้นด้วยนะครับผมแล้วก็ด้านหลังผมตรงนี้เนี่ยที่ชั้นหนึ่งจะมีห้องนอนอยู่ด้วยหนึ่งห้องนะครับผมซึ่งห้องนอนเนี่ยเขาจะมีการกั้นห้องมาให้เรียบร้อยนะกั้นผนังเอาไว้เรียบร้อยแต่ว่าจะมีผนังส่วนหนึ่งที่เป็นผนังกระจกเข้ามุมแบบนี้นะครับผมทำให้เวลากลางวันอย่างเงี้ยสามารถเปิดให้แสงธรรมชาติมันส่องผ่านเข้ามาในห้องทางฝั่งนี้ได้แล้วก็ทำให้ห้องนี้ก็ดูโปร่งโล่งขึ้นด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นตรงด้านหลังบ้านครับโครงการเนี่ยเขาออกแบบมาเนี่ยจะมีโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างเดียวกับตัวบ้านก็คือลงเข็มเท่ากันเลยดังนั้นเนี่ยนะครับการที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนี้จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องของการแคลกของพื้นหรือการทรุดตัวที่ไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับผมที่ชั้นนี้เนี่ยเขาจัดออกมาเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับโดยจะมีสองห้องนอนเล็กที่อยู่ทางโซนด้านหลังบ้านจะใช้ห้องน้ำร่วมกันทางด้านนอกนะครับผมโดยการจัดแปลนของชั้นสองเนี่ยนะครับเขาจะจัดให้ห้องน้ำด้านนอกเนี่ยมีลักษณะที่กระทัดรัดขึ้นมานิดนึงนะครับแต่เราก็จะได้พื้นที่ของห้องนอนเล็กห้องที่สองเนี่ยที่เป็นพื้นที่ใหญ่ขึ้นสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ขนาดหกฟุตได้เลยนะครับโดยที่จะเหลือพื้นที่หัวเตียงเอาไว้วางโต๊ะหัวเตียงหรือว่าจะวางโต๊ะทำงานเล็กๆเพิ่มเติมได้อีกนะครับและห้องนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยคือห้อง Master Bedroom จะอยู่โซนด้านหน้าของบ้านนะครับผมจะมีพื้นที่ให้เดินออกไปตรงระเบียงด้านหน้าบ้านได้ด้วยนะครับแล้วก็ด้วยลักษณะของห้องอ่ะที่เป็นพื้นที่แบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเราสามารถที่จะบิวผนังเพิ่มเติมกั้นส่วนหนึ่งเป็น walk-in closet ก็ได้นะแล้วก็ห้อง master bedroom นี้เนี่ยนะครับจะมีห้องน้ำอยู่ภายในตัวด้วยครับ สำหรับราคาของบ้านโครงการนี้นะครับเริ่มต้นที่บ้าน type เล็กกันก่อนนะครับผมชื่อ type ว่า T-Smart นะครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สองจุดสามเก้า ล้านบาทนะครับผมส่วน type ใหญ่ครับ T-Space นะครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทนะครับและปัจจุบันนี้ครับเขามีโปรโมชั่นด้วยนะก็คือฟรีค่าใช้จ่ายทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันอย่างแรกเลยก็คือฟรีค่าโอนนะครับอย่างที่สองคือฟรีค่าบริการสาธารณะ สาม ปี และอย่างสุดท้ายก็คือฟรีค่ามิเตอร์น้ำไฟครับผมและที่ผมพามาดูวันนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลส่วนหนึ่งของโครงการนี้เท่านั้นนะครับถ้าใครอยากที่จะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปอ่านรีวิวเจาะลึกกันได้ที่เว็บไซต์ think of living dot com นะหรือว่าจะมาดูหน้างานของจริงกันก็ได้นะครับผมเพราะว่าเขามี sales gallery มีบ้านตัวอย่างให้เราดูเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในวงการอสังหากันได้ใหม่กับ THINK's Update นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ